สุขสบายดีพี่น้อง สวัสดีจ้า เอฟ ซี ทุกทุกท่านพี่น้องเอ้ยอยู่ดีไม่แห้งเด้อ สบายดี เอฟ ซี อาติแม่ใหญ่เขียว อยู่ดีไม่แห้งทุกทุกท่านพี่น้องเอ้ยมาพบเพาะกับแม่ใหญ่เขียวอีกแล้วหลังจากนะ ตักบาตรหยาดน้ำแล้วแม่ใหญ่เขียวก็ย่างออกมาทางข้างวัดพี่น้องเอ้ย แม่ใหญ่ วันนี้แม่ใหญ่เขียว มาทำบุญ ทำ ถวายทานสร้างบุญกุศล ขอให้ เอฟ ซี ทุกทุกท่านอยู่ดีไม่แห้งบ่สุขคนเด้อพี่น้องเด้อ แม่ใหญ่เขียวทำกาทั้ง เอฟ ซี ก็ยังได้บุญทำทานเหมือนกัน แม่ใหญ่เขียวก็สิตายรอบๆเข้าไปพี่น้องเอ้ย อันนี้ทางขึ้น ทาง เมื่อถึงบ้านเนาะ หวยเข้ามาทางวัดพี่น้องเอ้ยตายรอบๆวัดบ้านบ้านแม่ใหญ่เขียวกา เป็นวัดบ้านน้อยพี่น้องเอ้ยสร้างบ่ทันได้เฮิงหลายปีปานใดดอก ยัง ด้อยพัฒนาหลายวัดวาอารามกันนะ เนื่องจากว่า ประชาชนเฮากา ทุกข์ยากลำบากเนาะ บ่มีไผสิว่า สละได้ย้อนว่าญ้อนความทุกข์ยากลำบากใส่แต่เหือดแต่แห้งเฮ็ด เงินทองก็เก็บกัน แต่ละปีสร้างสาพัฒนาวัดวาอาราม สำเหือสำแห้งพี่น้องเอ้ย หาเห็ดปีกายนี่เนาะ มีพระ กุศลพระพระกูองค์หนึ่งพี่น้องเอ้ยมาทางต่างประเทศไทยพุ่นแหละสื่อเพิ่นจักไว้ได้ผู้ข้าก็ลืมซะ เพิ่นมาบูรณะ มาสร้างมาบูรณะเฮ็ดผู้ใดเป็นศาลาโรงธรรมหลังหนึ่งขึ้นนี่ หากันแล้วกันบ่แล้วคักพี่น้องเอ้ยยังบ่ละเอียดเนาะ ตะกี้แต่บ่ทันมีโควิดเพิ่นก็เที่ยวมาได้เลยมาสร้าง อยู่อำนาจเจริญเฮาก็ขอ ท่านให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงอยู่เย็นเป็นสุข สุขภาพเข้มแข็งได้กินแต่ทาน <coughs> นางสิขึ้นเมื่อแล้วบ่
โดย เอาคือสินบได้นี่
บ่ได้ก็ได้อย่าลูก อืมเออ
สบายดีพี่น้อง
อ่า อ่าอยู่ดีมีแห้งอยู่ดีมีแห้งลูกหลานอ่า
โดย อืม
อืมหลานสาว
มื้อวันพระ
อืม
ลงมาใส่บาตรหยาดน้ำ
หลานอืมแมนอืม
โดย
ทำบุญทำทาน ลูกของพ่อใหญ่เคนผู้เสียชีวิตบางใดนี่พี่น้องเอ้ย
อืม
อืม
ลงใส่บาตรหยาดน้ำให้พ่อ
พี่น้องต่างประเทศนั่นพระเงินมากินมาทานนำนบอน บ่ นำสาวสุยเนาะ เฮ็ดได้คนเฮามีตายมีเกิดหลานเอ้ย
โดย
อืมอ่าบ่เป็นแหละทำใจทำบุญทำทานนำมาแหละ อืมไปก็ดี ไปบ่อนเดียวกันอดหลุดเด้อหลานเอ้ย
เนาะ อืม โอ้ไผสิไวสิช้าเนาะ
บ่ให้คิดมาก แม่นหั้นแหละบ่ให้คิดมากเกินไปลูกเอ้ยอืม
โดย
อืม มีแต่ตั้งใจทำบุญทำทานลูกเอ้ย บ่ได้ถ่ากินข้าวบ่ลูก
บ่สิไปเบิ่งงัวให้เพิ่นอีก เอามาตัวหนึ่งแล้วย้านบ่พอ
เออ
เอามาสิบแปดแล้วเพิ่นเพราะว่าคนมันสิห้าหกร้อย
แม่นให้แล้วคนหลายเนาะ
แล้วสิไปเอาอีกมื้อนี้
แม่นแม่นหาเฮ็ดน้ำเพิ่นเทื่อเดียวลูกเอ้ย
โดย
อืมป้าลุกขึ้นไปเกียเกียม เวียกงานมื้ออื่นสิตั้งแจกเพิ่นพี่น้อง <coughs> จะมีใหญ่เขียวถ่ายรอบๆไปพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นหอแจกก่อนเนาะเป็นศาลาของธรรม หลังตะเก่าแก่ตะกี้แต่สร้างทำอิฐพี่น้องเอ้ยสร้างวัดทำอิฐนี่ เป็นหลังไม้เนาะ ก็เปะเพ่ไปนำเลยพี่น้องเอ้ย จากนั้นก็มี หลวงตา อยู่ อำนาจเจริญเพิ่นได้มาสร้างสา พัฒนาทำบุญทำทานขอทานเพิ่นอยู่ดีแม่งเย็นเป็นสุข พี่น้องเอ้ย กกไม้กกตอกเพิ่นก็หลายได้พี่น้องเอ้ย กกมะขาม จำพวกไม้ เพิ่นก็บ่ได้เอาลง เป็นป่าอยู่จากไม้หยังอยู่นี่ ไม้จิกไม้ติ้วบ่ กกข้อหลายอันหลายแนว ถ่ายเรียบๆไปสุนที่ทัศน์ธรรมชาติพี่น้องเอ้ย หกหลายเนาะ มีแต่กกไม้กกตอก ลานอาเตบ่ได้ลงมานำพี่น้องเอ้ยลานอาเตนั่น <coughs> เพิ่นนอนทันได้ตื่นพี่น้อง <laughs> มีแต่แม่ใหญ่เขียวกับพ่อใหญ่โฮลงมาทำบุญแม่เพิ่นก็ไปเวียกเพิ่นพ่อเพิ่นก็ไปเวียกเพิ่น อืม และมี เอฟ ซี คนหนึ่งทักเข้ามา ส่งป้าอาเตน่ะชื่อว่าแนวใดเพิ่นว่าแม่ใหญ่เขียวก็สิตอบให้ฟังเด้อพี่น้องเด้อ ส่งแม่อันป้าอาเตน่ะชื่อว่า เจ๊หอยสายฮา แม่ใหญ่เขียวก็ตอบให้เด้อพี่น้องเด้อ ขอบมกขอบใจทางอันประเทศ แคนาดาเด้อเพิ่นทักเข้ามาใหม่พี่น้องเอ้ยสบายดีแม่ใหญ่เขียวเพิ่นเป็นกำลังใจให้ก็ขอบมกขอบใจ เด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่ใหญ่เขียวให้อยู่ดีมีแฮงอยู่เย็นเป็นสุขเด้อ ผม เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะ ที่มาเป็นกำลังใจแม่ใหญ่เขียวสิบปลายวันเท่าของมื้อนี้เนาะประเทศลาวประเทศไทยต่างประเทศ และ อยู่ดีมีแฮงอยู่เย็นเป็นสุข ทุกๆท่านแม่ใหญ่เขียวทำบุญทำทานแหละ พี่น้องเอ้ยก็ทำเผื่อพวกซุมเจ้าค่ะอยู่ดีมีแฮงเหมือนกัน มาเด้อพี่น้องเอ้ยบาดนี้แม่ใหญ่เขียวก็ย่างขึ้นมา อืมจะเพิ่นกินข้าวสามัคคีเนาะ อืม มากินข้าวสามัคคีร่วมกันแม่ใหญ่เขียวเด้อพี่น้องเด้อ อืม อืม ข้าวสามัคคีแซ่บๆร่วมกันพี่น้องเอ้ยลงทำบุญทำทานทำ พระสันแล้วก็ ออกต้นญาติโยมก็มาสันต่อเนาะ <laughs> มีหลายผ้าเติบได้เนี่ยเนาะ ตกอยู่สามผ้าสี่ผ้าเนาะ อาหารแซ่บๆบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อ
มามากินน้ำกันแซ่บ
อืม โดยเส้นแซ่พี่น้องอ่ะพากันกินพี่น้องรับประทานพี่น้องเอ้ย อืม กินข้าว อืม
พี่น้อง
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยอืมอืม แซ่บ ข้าวเช้าปั้นข้าวเช้าพี่น้องเอ้ยกินแซ่บๆนำกันมีแต่อาหารกินบ้านเฮาแซ่บๆเนาะตักบาตรหยาดน้ำแล้วแล้วก็ มากินข้าวสามัคคีร่วมกันพี่น้อง <coughs> สามผ้าสี่ผ้า อ่าตัวผ้าขาวใหญ่แซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อ อืม การพี่น้องเอ้ย แซ่บๆอืม อืม อืม โดยโดยโดย แกงเขียนแม่นาวบ้านเฮาก็มีอืม อืมสมมาพอควรแหละพี่น้องเอ้ยมาหอดนี่แม่ใหญ่เกี่ยวกันคิดคลิปเมียนนครฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ส่องอาติแม่ใหญ่เขียวเพื่อเป็นกำลังใจสู้ๆเด้อพี่น้องเด้อ ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยและพี่น้องเอ้ยความเว้าความจาบ่ทันชัดเจนแหละ กา ให้ติตำหนิตีส้มเข้ามาก็ได้แม่ใหญ่เขียวยอมรับพี่น้องเอ้ยถ้าไอ้สุดขออวยใส่ให้พร คุณศรีพระรัตนตรัยแก้วทั้งสามและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในกลโลกจงบันดลบันดาลครอบครัวของพวกท่าน ให้อยู่ดีมีแฮงอยู่เย็นเป็นสุขสุขภาพเข้มแข็งมั่นยืนรุ่งเรืองสุขกายสุขใจสาธุ อืม บ๊ายบาย สบายดีพี่น้องเอ้ย